เริ่มออกอากาศแล้ว วันนี้วันที่ 27 ตุลาคม 2014 นะศักราช เวลา 3 ทุ่ม 13 นาที วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการซื้อเกมที่เรามีอยู่แล้ว อย่างช่วงเนี้ยตอนนี้มีโปรโมชั่นลด ของค่าย Deep Silver นะ ซึ่ง วันนี้เราจะซื้อเกม Saints Row แต่ว่า Saints Row เนี่ย Saints Row 3 เนี่ยเคยซื้อมาแล้ว แต่ถ้าสมมติเราจะซื้อชุดรวมที่มันประกอบไปด้วยเกม Saints Row เนี่ย เคยซื้อ Saints Row The Third ภาคที่เป็นเหมือนกับว่าไอ Game of the Year ไปละ ซึ่งมันรวม DLC เนี่ย เราเคยซื้อไปละ นะ เสร็จแล้วเราอยากจะซื้อ Saints Row ที่มันเป็นมัดรวม ซึ่งราคามันลดราคา 75% เนี่ย แต่ว่าเรามีเกม Saints Row 3 ไปแล้วไง ถ้าเราซื้อเนี่ยเราจะไม่คุ้ม เราก็จะได้แค่ Saints Row 2 กับ Saints Row 4 ใช่ไหม มันก็จะไม่คุ้ม แต่เราจะอยากจะดูว่าถ้าเรากดซื้อไปแล้วเนี่ยเราจะได้ Saints Row 3 กลับคืนมาในรูปแบบของขวัญหรือเปล่า หรือว่ามันจะหายไปเลย ตอนเนี้ย จะบอกว่าขณะเนี้ยฝนตกฟ้าผ่าแรงมาก ก็เน็ตจะค่อนข้างจะมีปัญหา คือจะไม่ค่อยไว แต่ว่าโปรโมชั่นมันจะหมดแล้ว ถ้าไม่กดซื้อเนี่ย อีก 2 ชั่วโมง ประมาณ 3 ชั่วโมงมันก็จะหมด ก็เลยต้องกดซื้อ เนี่ยเขาจะซื้อภาคเนี่ย Saints Row Ultimate ตัวเนี้ยที่มันรวมหมดเลยเนี่ย ลดราคาจาก 959 บาท เหลือ 239 ลด 75% ในชุดแพ็กเกจจะมี Saints Row 2 Saints Row 4 แล้วก็รวม DLC ทั้งหมด แล้วก็จะมี Saints Row 3 Game of the Year เนี่ย ที่มันรวมDLC ทั้งหมดเหมือนกัน นะ เรา239 ใช่ไหม ถ้าเราซื้อ Saints Row 3 อย่างเดียวมันก็ 190 แล้วอะ ไอ้ซื้อ Saints Row 4 อย่างเดียวก็190 แล้ว แล้วก็มาซื้อ Saints Row 2 อีก 50 บาท ก็ ราคาก็จะใกล้เคียงกับ 239 เพราะฉะนั้นเราก็จะซื้อภาคนี้เลย Saints Row Ultimate แต่เราจะสังเกตดูว่าเนี่ยไอ้ภาค Saints Row 3 เนี่ยมันจะเป็นคำว่าอยู่ในคลังอยู่ในคลังอยู่ในคลังแล้วมันก็เป็นดำๆเนี่ยคือเรามีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไอ้การที่เกมที่มีอยู่แล้วเนี่ยเราจะเสียเกมนี้ไปฟรีเลยไหมถ้าเราซื้อหรือว่ามันจะดีดกลับมาเป็นของขวัญเดี๋ยวเรามาดูกันนะเราก็จะกดซื้อ Saints Row Ultimate ลงไปในรถเข็น มันจะมีกฎบอกว่าเนี่ยกฎตรงเนี้ยดูหมายเหตุด้านล่างเขาบอกว่าหมายเหตุดอกจันนะเขาบอกว่า Saints Row Ultimate ตัวเนี้ยนะตามข้อมูลของเราคุณเป็นเจ้าของรายการ1รายการหรือมากกว่าที่รวมอยู่ในแพ็กเกจนี้ใน Steam แล้วก็คือเรามีเกม Saints Row 3 แล้วไง หากสั่งซื้อให้คุณตรวจดูเอง ถ้าหากซื้อให้ตัวคุณเองโปรดดูบทความการสนับสนุนเกี่ยวกับสำเนาพิเศษเพื่อดูว่ารายการที่คุณเป็นเจ้าของแล้ว สามารถส่งให้กับเพื่อนได้หรือไม่หมายความว่ารายการบางอย่างที่เรามีอยู่แล้วถ้าเราซื้อแล้วอ่ะมันอาจจะเด้งกลับมาเป็นของเราอันนั้นลองกดดูสิ กดดูปึ้ง มันไม่มีปรับเป็นภาษาไทยนะก็เลยไม่รู้ว่ามันจะยังไง นะ ประมาณก็เหมือนกับว่า บางอย่างอ่ะอย่างเกมบางอย่างเนี่ย มันมีคำถามเหมือนบางอย่างคือบางคนเขามี Left 4 Dead อยู่แล้วเนี่ยแล้วเขาไปซื้อ Left 4 Dead บวก Left 4 Dead 2 มาเนี่ยแล้วเขาจะได้ตัว Left 4 Dead กลับมาไหมใช่ไหม ก็เหมือนก็จะได้อะไรอย่างเงี้ยเด้งเด้งกลับมาเป็นของขวัญอ่ะ เหมือนกับว่าจะได้เป็นของขวัญแต่เมื่อคราวที่แล้วอ่ะคือเราก็มีไอ้ตัวเกมบางเกมอยู่แล้วเนี่ยพอซื้อชุดบางชุดแพ็กเกจอ่ะแล้วมันก็ไม่เด้งอ่ะมันก็ถือว่าเสียฟรีไปเลยเมื่อคราวที่แล้วก็ซื้อไปทิ้งแล้วเสียฟรีเหมือนกัน ไม่เด้งกลับมาเป็นของขวัญแต่คราวนี้จะมาลองให้เห็นกับตัว Saints Row ดูว่ามันจะเด้งเป็นของขวัญไหมเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยเคยซื้อ เกมอะไร เกมอะไรนะทิน เนี่ยทิน 1กับทิน2เนี่ยคราวที่แล้วเรามีทิน2อยู่แล้วไงพอเราไปซื้อชุดที่มันเป็นแพ็กเกจรวมมีทิน1ทิน2อ่ะ ที่เป็นชุดใหญ่ของเขาอ่ะปรากฏว่าไม่เด้งกลับเป็นของขวัญก็เท่ากับว่าเราเสียทิน2ฟรีได้แค่ทิน1อย่างเดียว ก็เลย ถือว่าขาดทุนเลยครับแพ็กเกจคราวที่แล้วเนี่ยขาดทุนเลยเพราะว่าไม่เด้งกลับเป็นของขวัญ แต่เราจะมาดูแพ็กเกจตัวนี้ที่ว่าเรามี Saints Row 3อยู่แล้วเนี่ยที่เป็นชุด Game of the Year แล้วเราซื้อตัว Saints Row Ultimate เนี่ยแล้วหมายเหตุเขาบอกว่าเขาอาจจะเด้งเป็นของขวัญน่ะจะได้ไหมแต่เมื่อตอนซื้อทินเนี่ยมันมีหมายเหตุว่ามันจะไม่ได้ของขวัญนะมันหมายเหตุมันไม่ได้เขียนอย่างนี้มันเหมือนกับว่า มันจะหายไป แต่อันนี้มันมีหมายเหตุเหมือนกับว่าจะกลับเป็นของขวัญส่งให้เพื่อนได้หมายความว่ามันน่าจะ ในความคิดเราเนี่ยหมายความว่าพอซื้อไปแล้วเนี่ยตัว Saints Row 3น่าจะดีดกลับเป็นของขวัญเพื่อส่งให้เพื่อนเดี๋ยวเรามาลองดูว่าถ้าเรากดซื้อให้ตัวเองเนี่ย มันจะเป็นอย่างที่เราคิดไหม อาจจะต้องรีบหน่อยเพราะว่าฝนตกไฟดับไปรอบนึงแล้วแล้วกี้ไฟดับไปรอบแล้วเลยต้องรีบปิดเดี๋ยวไฟดับอีก เรามากดซื้อผ่านบัญชี PayPal ก็คือบัญชีของเราเนี่ยกดติ๊กตกลงมันก็ตัดเงินผ่านบัตรเครดิตเรานะ ผ่านทางกสิกรนะ เขาบอกอนุมัติแล้วดำเนินการตึ้ง วันนี้เน็ตไม่ค่อยดีด้วยไม่รู้ว่าการเชื่อมต่อบางอย่างมันจะใช้งานได้หรือเปล่า เอา PayPal เนี่ยขึ้นเว็บไซต์ HTTP error ไม่เห็นกันใช่ไหมมันขึ้น <laughs> คือจะให้ดูวันนี้เน็ตมันไม่ดีเนี่ยมันขึ้น PayPal HTTP error สวยแล้วซื้อไม่ได้แล้วเห็นไหมมันขึ้น PayPal HTTP error จะซื้อได้ไหมเนี่ย คือวันนี้จะซื้อได้ไหมเนี่ย เอาไงดี เดี๋ยวขอเช็คจากทางเว็บ PayPal ก่อนนะแล้ว PayPal มันเน่าเลยตอนนี้เนี่ย สวยแล้วฝนตกด้วย ฝนตกเนี่ยมันทำให้เราเชื่อมต่อเว็บไซต์บางเว็บไม่ได้ เหมือนกับเน็ตมันจะรวนและมีปัญหา มันจะเชื่อมต่อบางเว็บไซต์ไม่ค่อยติด แล้วมีเวลาตอนนี้มีเวลาเหลือแค่3 ชั่วโมงในการสั่งซื้อแพ็กเกจตัวเนี้ยถ้า PayPal ล่มนี่คืออดซื้อเลยนะเนี่ย จะได้พิสูจน์ข้อสงสัยเรื่องไอ้นี่ด้วย เรื่องที่ว่า ซื้อแล้วมันจะได้เด้งกลับเป็นของขวัญไหม แต่คราวที่แล้วซื้อทีมเนี่ยไม่เด้งแต่คราวนี้เราอยากจะไขข้อสงสัยโดยการ ซื้อ ชุดนี้ Saints Row ดูว่ามันจะเด้งเป็นของเป็น gift ให้ไหม เดี๋ยวเราโอเค ใช้ PayPal เราอินได้นะแต่เรากลับมาที่ ตัวนี้ละเมื่อกี้ที่หายไปเพราะไป มัวแต่ไปเช็คเว็บไซต์อยู่อ่ะกดซื้อใหม่ PayPal ก็เข้าเว็บไซต์ได้นะ ถามว่าซื้อแบบไหน เราก็จะตอบว่าซื้อแบบระบบรูปแบบของ PayPal ฉันยอมรับตกดำเนินการซื้อ ไม่ error อีกนะ ไอ้ยะถ้าเรียกอย่างเงี้ยเหมือนกับ error น่ะ error ไหมวะ ไม่ error ละไม่ error ละ ไม่เห็นภาพมันใช่ไหมเดี๋ยวให้ดูว่า ปกติแล้วถ้ามันเด้งไปหน้า PayPal อ่ะมันจะเด้งเป็นหน้าอย่างนี้ ได้อย่างนี้มันจะเด้งมาเป็นบัญชีของฉันให้ฉันใส่ password นะถ้าใส่ password เวลาสั่งซื้อ PayPal อ่ะ เห็นใช่ไหมเห็น เราก็ใส่เราก็ตอบ password ของเรา password ของเรา แต่ปกติเนี่ยถ้าเป็นปกติเนี่ยคือไม่ต้องติ๊กคำว่าจำก็ได้นะถ้าไม่ติ๊กคำว่าจำเนี่ยมันทุกครั้งก็จะให้ใส่ password ทุกครั้งแต่อันเนี้ยคือมันใช้บริการบ่อยระหว่าง PayPal กับ Steam ก็เลยจะต้องเลยอยากจะติ๊กจำเอาไว้ เพราะว่าคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ไม่ได้ใช้รวมกับคนอื่นใช้อยู่คนเดียวแล้วเลยติ๊กจำไปเลยแต่ถ้าเกิดใช้ที่อื่นนะอย่าไปติ๊กนะ เพราะว่ามันไม่ปลอดภัย นะ ก็กด เข้าสู่ระบบ มันก็จะบอกชำระเงินป๊าบไป หน้าเมื่อกี้มันหลุดแล้วใช่ไหมนี่มันจะกลับมาหน้า PayPal นี่ เห็นนะเห็นทุกคนนะ โอเคมันมีหมายเหตุแดงๆอยู่เห็นไหม มันก็จะบอกว่าตอนนี้เราจะได้ชุดนี้คือ Saints Row the Third ทั้งหมด นะตัวนี้เขาบอกว่า Saints Row the Third เนี่ยมันหมายเหตุว่าเรามีอยู่แล้ว เพราะว่าเราเคยซื้อ Saints Row the Third ที่เป็น Game of the Year ไปแล้วมันก็จะบอกว่าแพ็กเกจเนี่ยใน Saints Row Ultimate มันเราอะมีตรงนี้อยู่แล้ว คุณจะไม่ได้รับสำเนาเพิ่มเติมของรายการนี้อุ้ยเขาบอกว่าไม่ได้รับสำเนาเพิ่มเติมว่ะแสดงว่า เสียฟรีเลยมั้งเนี่ย มันไม่ได้กลับมาเป็นของขวัญแน่เลยแต่จะเสียฟรีเลยมันบอกหมายเหตุคุณเป็นเจ้าของรายการต่อไปนี้แล้วใน Saints Row Ultimate คุณจะไม่ได้รับสำเนาเพิ่มเติมของรายการเหล่านี้เมื่อคุณทำการสั่งซื้อถ้ากับว่าเราจะเสีย Saints Row 3ฟรีไปเลย นะอยากจะซื้อให้ดูจะได้ทุกคนจะได้เห็นว่ามันจะได้กลับมาเป็น gift หรือมันจะเสียฟรีไปเลยแต่ที่เขาบอกว่าจะเสียฟรีไปเลยนะจริงหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวขอลองก่อนเนี่ย ถ้าเสียฟรีไปเลยก็ไม่เป็นไรถือว่า ซื้อวิชาจะได้เห็นกันต้นท่อนหน้า ว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆแต่ดูซิว่ามันจะเด้งเป็นของขวัญกลับมาเป็น Saints Row 3ไปไว้ให้เพื่อนได้ไหมหรือว่าจะเสียแพ็กเกจ Saints Row 3ไปเลยฟรีๆคือซื้อมาถึงจะเป็นแพ็กเกจรวมแต่ก็เสียอยู่ดี อ้าวเขาบอกว่าการสั่งซื้อของคุณยังไม่เสร็จสมบูรณ์คุณดำเนินการชำระรายการที่พบปัญหาเกี่ยวกับแหล่งเงินที่คุณเกี่ยวกับบัญชีของคุณกรุณาเลือกวิธีการชำระเงินอื่นหรืออัปเดตแหล่งเงินของคุณด้วย PayPal แล้วลองใหม่อีกครั้งหนึ่ง เอา PayPal มีปัญหาจริงๆด้วยสิ ตายแล้วซื้อไม่ได้ PayPal มีปัญหา โอ้แย่แล้ว PayPal error นี่กลับไม่มาเช็คที่หน้าเว็บเห็นสังเกตเห็นว่า PayPal มัน error ฝนมันตกด้วยแหละ แต่ตะกี้ที่เห็นคำเตือนเขาบอกว่าถ้าเราซื้อไปแล้วเนี่ยเราจะไม่ได้ Saints Row 3เอ้ย สำเร็จทีเถอะ สำเร็จสิแล้วฉันถ้าสำเร็จเนี่ยจะได้เห็นว่า มันเจ๊งจริงหรือเปล่าไอตัวเอ้ยมันไม่ได้จริงหรือเปล่า ลองใหม่สิ ได้ไหมได้ไหมได้ไหม แล้วก็รีบทำรายการก่อนเดี๋ยวมันบั๊กอีกเดี๋ยว PayPal มันบั๊กอีก เน็ตมันจะเชื่อมต่อกับ เน็ตแต่อินเตอร์ไม่ค่อยได้ด้วยมั้ง เพราะฝนมันตกหนักฟ้าผ่าเปรี้ยงป้าง เอา เขาบอกว่าการสั่งซื้อของคุณยังไม่เสร็จสมบูรณ์ผู้ดำเนินการชำระรายการพบปัญหาเกี่ยวกับแหล่งเงินที่เกี่ยวข้องกับบัญชีของคุณ กรุณาเลือกชำระเงินด้วยวิธีอื่น โอ้ยวันนี้พอจะโชว์ให้ดู มีปัญหาเกิดขึ้นทันทีเลย ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ แต่ตอนนี้ถ้าสังเกตดูจากทางหน้า PayPal PayPal จะ ค่อนข้างจะ error ตลอดเลย ที่คือที่ขยับไปนี่เราไปกดจากเว็บไซต์ PayPal กดล็อกอินเข้าไปดูว่าเว็บไซต์เขามีปัญหาอะไรไหมปรากฏว่าก็จะสังเกตเห็นว่าเว็บไซต์ของ PayPal ตอนนี้ เด้ง error พอกดเด้ง error บ่อยๆปรากฏบ้าง error กดแล้ว error กดแล้ว error อาจจะเป็นเพราะว่าฝนมันตกด้วยหรือเปล่า อาจจะเป็นเพราะฝนมันตกด้วยหรือเปล่า อ๋อ เนี่ยจัง ปกติ ไม่เคย error นะ มีวันนี้มา PayPal มีปัญหาจริงๆปกติระบบ PayPal ไม่เคยมีปัญหาเลยนะจากทาง Steam อ่ะ ปกติไม่เคยค้างนะ วันนี้ค้างๆเนี่ย เฮ้ย ไอ้ยะ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ปกติไม่เคยค้างนะ ขอไปเช็คแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอเช็คนี่สดหน่อยก็เลยอาจจะช้าแต่ขอเช็คข้อมูลนิดนึงว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ ติด PayPal ไม่เคยมีปัญหานะ แต่ไม่เป็นไรจริงๆเราปลด PayPal ออกแล้วก็ลิงก์บัตรเครดิตตรงก็ได้แต่ว่า ไม่อยากทำอย่างนั้นอยากจะให้ผ่าน PayPal มากกว่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอาจจะโบโบไว้พักหนึ่งก่อน ทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะ ฝนมาตกหนักวันนี้ด้วยนะแล้วเหลือเวลาแค่3 ชั่วโมงกดดันแล้วด้วยนะ เหมือนกับว่าสถานการณ์กดดัน วางไว้ให้เฉยกัน กดดันจริงๆ โอ้ โอ้ รู้สาเหตุแล้วว่าเกิดจากอะไร สาเหตุคือ กสิกรล่ม <laughs> แล้วแต่กสิกรล่ม เข้าใจละเพราะว่านี่เข้าไปใช้กสิกรเนี่ย ไม่วิ่งเลยอ่ะ ไอ้ยะ กสิกรมาล่มไปตอนนี้วะ ปัญหาคือเว็บกสิกรล่ม นี่เราล็อกอินผ่านตัว K Server Banking เข้าไปดูว่ามันมีปัญหาอะไร ปรากฏว่าล็อกอินผ่าน K Server Banking เข้าไปเนี่ย <gasps> ไม่เข้า เพราะว่ากสิกรล่ม อ๋อไม่น่าพอกสิกรล่มปุ๊บมันเลยไม่สามารถจะตัดตังค์ได้ ที่มีปัญหาเรื่องการจ่ายตังค์ไม่ได้เป็นที่ PayPal แต่เป็นที่ทางกสิกร โอ้แล้วกสิกรมันล่มตอนนี้นี่นะโอ้ มันไม่ถึงกับล่มสักทีเขาบอกว่าปิดปรับปรุงบริการชั่วคราวพัฒนาในวันที่ 7 พฤศจิกายน เวลา 22 นาฬิกาถึงวันที่ 8 พฤศจิกายนโอ้ไม่ใช่วันนี้นี่ นึกว่าปิดวันนี้ กสิกรเว็บไซต์แบบ อืดมากเลยอ่ะเข้าแบบอืดมากมาก แทบไม่ขยับเลยอ่ะแต่บอกว่าฝนตกหนักเว็บไซต์ของกสิกรล่มนะ แล้วเราจะตัดเงินยังไงในเมื่อมันตัดเงินไม่ได้แล้วอ่ะ มันกสิกรมันของทางเว็บกสิกรอ่ะที่เราจะต้องดึงเงินจากเขาผ่านออนไลน์เนี่ยมันล่มอยู่ โอ้ยมีเวลาอีกแค่ ไม่กี่ชั่วโมงเอง <laughs> ประเด็นคือถ้าทำไมมันล่มวันนี้ แต่ฝนเริ่มหยุดแล้วนะ ฝนเริ่มซานะทำไมมันล่มวันนี้ คือแปลกที่ว่าทำไมมันล่มวันนี้พอจะปกติมันก็แป๊บเดียวนะน่าจะนึกคิดว่าน่าจะเป็นคลิปสั้นๆสัก5 นาที ปรากฏว่าไม่ใช่ละ ทำไมมันล่มวันนี้ เพิ่งจะ สามทุ่มครึ่ง เองนะทำไมมันล่มวันนี้ โอ้แย่เลยอ่ะกสิกรล่มอ่ะ แล้วเวลาที่ซื้อเหลือแค่ไม่กี่ชั่วโมงเองอ่ะ กสิกรล่มจบข่าวเลยอ่ะกสิกรล่มอ่ะ หรือมันจะเป็นลางบอกเราว่า เราอย่าซื้อดีกว่าเพราะซื้อไปเนี่ย โอกาสที่ จะไปได้เกมภาคนั้นอ่ะภาค3อ่ะ จะเสียฟรีเห็นไหมเนี่ยกสิกรโบเลยเว็บไซต์ โบเลยอ่ะ กสิกรมันล่มอยู่เนี่ยเว็บไซต์โบ ขาวไม่วิ่งเลยอ่ะพอไม่วิ่งปุ๊บมันก็เลย ไม่สามารถจะ เรียกแหล่งที่มาของเงินได้เนี่ย พอกสิกรล่มแล้วจบข่าวเลยซื้ออะไรไม่ได้เลย ทำยังไงดีรอ ต่อไปอ่ะรอสักแป๊บนึงเผื่อมันอาจจะเป็นแค่ช่วง ฝนฟ้าคะนอง โอ้ยกสิกรล่มตอนนี้นี่นะ เซ็งเลยอ่ะไม่นะไม่ ล่มจริงหรือ นานๆจะเห็นทีนะกสิกรล่มเนี่ยปกติเว็บไซต์เขาไม่ค่อยได้ล่ม หรือ ฮะ เฮ้ยฮัลโหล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  ฮัลโหลฮัลโหล ทำไมตะกี้มีปิดเปิดเสียงเอง เอ๊ะเกิดอะไรขึ้น ฮัลโหลฮัลโหลเริ่มหลอนแล้วเริ่มหลอนแล้ว วันนี้ชักมีอะไรหลอนๆไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็รอต่อไปรอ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  อ่า เดี๋ยวนะพอดีเพื่อนเพื่อนทักแชทมา ระหว่างรอกสิกร ช่วยเลยกสิกรล่มเราก็ทำยังไงดีเนี่ยรอกันไปเรื่อย รอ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  เพพานไม่ล่มแต่กสิกรล่มตายเลย ก็อยากจะลองดูอยู่ว่ามันจะ ได้เป็นของขวัญไหม โอ้ กสิกรล่มอ่ะ สามทุ่ม 35แล้วอ่ะยังล่มอยู่เลยอ่ะ แล้วจะทำยังไงเนี่ย รอฉันรอเธออยู่ ตายแล้ว ตายแล้วกสิกรล่มอะไรมันจะมาทีเนี่ย อะไรกสิกรจะมาสักทีฉันรอซื้ออยู่ กสิกรล่ม มืดแปดด้านเลยเนี่ย กดจ่ายตังค์ไม่ได้เพราะว่ากสิกรล่ม กสิกรล่มฉันรอซื้ออยู่นะ แก้ได้ยัง โหเว็บไซต์ธนาคารในด้านการเงินนี่ถ้าล่มนานๆนี่ ตายเลยอ่ะ เฮ้ โหนานเลยอ่ะ ฝนหยุดละ เออซื้อไม่ได้ อ่ะจะสรุปว่าอะไรก็ซื้อไม่ได้ละแต่ก็ต้องคงต้องเบรกตรงนี้ไปก่อน แต่ถ้าที่ทำให้ดูเมื่อกี้เนี่ยมันแจ้งเตือนว่า ตัวเซตโลภาค3เราอาจจะไม่ได้งั้นก็คงแปลว่าอาจจะไม่ได้ยังไงถ้าได้ผลยังไงเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีหนึ่งเพราะตอนเนี้ย เซ็งมากเลยอะว่ามันระบบมันล่มอะแล้วมันก็ไม่มาทีรอเกือบ10นาทีแล้วก็ยังไม่สำเร็จคิดว่าน่าจะล่มไปสักชั่วโมงหนึ่งอะ อีกชั่วโมงค่อยลอง เซ็งเลยอะ แล้ว ก็เลยทดสอบให้ดูไม่ได้เลยว่ามันได้ไหม ตรงนี้ทำแต่เช้าก็ดีนะไม่น่าเลย เราวินาทีสุดท้าย ระบบล่มเสร็จเลย ตัดบัญชีไม่ได้เพราะว่าระบบกสิกรล่มไปแล้วไปต่อไม่ได้เลยขยับไม่ได้เว็บไซต์ก็เข้าอินไม่ได้เช็คยอดเงินก็ไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลยทางเว็บไซต์กสิกร ระบบกสิกร ล้มไปแล้ว นะ ระบบกสิกรล้มไปแล้วอะไรไม่รู้ทำยังไง ก็เท่าที่กดดูเป็นตัวอย่างอ่ะมัน ก็ไม่ได้นะถ้าเดี๋ยวยังไงอัปเดตข่าวได้ไม่ได้ทีนึงเดี๋ยวจะ เป็นคลิปภาค2แล้วกัน คลิปภาค1ก็ทำไปก่อนหยุดไปก่อนว่ามันจะยาวแล้วมันยาวแล้วมันก็ น่าเบื่อแหละ เพราะว่าตอนแรกคิดว่าเข้าใจว่าถ้าเรารอสัก10 นาทีเนี่ยกสิกรก็จะกลับมาออนไลน์ได้เหมือนเดิม แต่ว่า ได้ล่มไปเลยอ่ะ แล้วเป็น ธนาคารด้านการเงินด้วยนะแล้วล่มนานอย่างนี้ด้วย เสร็จเลยอ่ะ ทำอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าไม่สามารถทำธุรกรรมการเงินได้ อดเลย จบข่าวก็เบรกคลิปนี้ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเรามาต่อ ภาค2ดีกว่า ให้ระบบธนาคารกลับมาออนไลน์ได้ก่อนแล้วเดี๋ยว ค่อยลองซ้ำอีกทีนึง นะมันจะได้ไม่ยืดยาว แต่ว่าเท่าที่เห็นก็คือเป็นอย่างนั้นแหละนะมันอาจจะเท่าที่ดูเคยลองทิ้ง1ทิ้ง2อ่ะมันไม่ได้คืนคือมันจะหายไปเลยไม่ได้เป็นกิฟกลับมานะจากทาง Steam ไทยอ่ะนะ เราได้หยุดแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวได้ผลยังไงคืบหน้าเดี๋ยวมาต่อภาค2